อยากได้ตัวละคร ห้า ดาวตู้ limited เนี่ยใช้เงินจริงเท่าไหร่ สวัสดีครับ BigNosis Gaming นะครับ วันนี้เราอยู่กับหัวข้ออยากได้ตัวละคร ห้า ดาวหน้าตู้ limited เนี่ยใช้เงินจริงๆเท่าไหร่แบบปรับ rate ราคาเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างแรกเลยตู้ limited เนี่ยหมายถึงตู้นี้นะครับตู้นี้มันจะมีเวลาจำกัดนะครับ แล้วก็พอมันครบเวลาเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนตัวละครมานะครับ ซึ่งตัวละคร ห้า ดาวพวกนี้ไม่สามารถหาด้วยวิธีอื่นในเกมได้แล้วนะครับ คลิปนี้ผมจะพูดแต่ตัวละคร ห้า ดาวเท่านั้นนะ ตัวละคร สี่ ดาวหรือว่าพวกตู้อาวุธ จะไม่ได้พูดนะ เพราะว่า mechanic เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับ โอเค ตู้นี้มันจะใช้ตัว Inter Twin Fate นะครับ หรือว่าเม็ดสีรุ้งอันนี้นะครับ ในการเปิดหา ซึ่งเนี่ยสามารถซื้อเพิ่มได้ตลอดด้วย Primogem หนึ่งร้อยหกสิบ อันนะครับ ต่อเม็ดหนึ่งอันเนาะ ซึ่งตัวนี้มันจะมีโอกาสเปิดได้เล็กน้อยเนาะ แล้วก็มีการันตีที่ เก้าสิบ roll นะครับ จะได้ ห้า ดาวแน่นอน หนึ่ง ตัวเนาะ ซึ่งประมาณ เจ็ดสิบ roll เนี่ย ก็จะเริ่มมี pity rate หรือโอกาสที่เขาสงสารเรานะ เหมือนเปิดแล้วไม่ได้สักทีนะครับ ตอนหลัง เจ็ดสิบ roll เนี่ยมันจะง่ายขึ้นนะครับ เพราะนั้นคนก็เลยเปิดได้ในช่วง เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ roll กันเยอะนะครับ แล้วก็พอ เก้าสิบ roll เนี่ยการันตีก็จริง แต่ว่า ห้า ดาวออกมาเนี่ยเรายังต้องลุ้นต่อนะครับว่า ห้า ดาวตัวเนี้ยมันเป็นตัวหน้าตู้หรือเปล่านะ เป็นโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ ซึ่งหากไม่ใช่ตัวหน้าตู้เนี่ยมันก็จะเป็น ห้า ดาวตัวอื่นที่อยู่ในตู้ถาวรนะครับ ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าหลุด rate นะครับ ซึ่งหากหลุด rate แล้วเนี่ย เมื่อคุณเปิดได้ ห้า ดาวอีกครั้งหนึ่งเนี่ย มันจะการันตีแล้วว่าตัวละครจะได้ตัวละครหน้าตู้แน่นอน หนึ่ง รอบนะครับ เพราะนั้นเนี่ยง่ายๆก็คือมันจะไม่หลุด rate สองครั้งติดติดกันแน่นอนนะครับ ทีนี้เนี่ยจากที่ผมคำนวณนะ แล้วก็บวกกับลองกดในพวก simulator ทั้งหลายแอปทั้งหลายนะครับ เอ่อ โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย ห้า ดาวเนี่ยจะออกมาเมื่อประมาณ หกสิบห้า roll นะครับ ซึ่ง สอง ใน สาม นั้นจะเป็นตัวละครที่ตรงกับหน้าตู้นะ ส่วน หนึ่ง ใน สามเนี่ยจะเป็นตัวละครหลุด rate นะครับ ดังนั้นเนี่ยตีประมาณว่า ถ้าเอาแต่ตัวละครหน้าตู้เลยเนี่ย มันจะต้องกดโดยเฉลี่ยเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อย roll นะนะครับ ย้ำนะครับว่านี้เป็นค่าเฉลี่ยนะ ใครดวงดีมากๆเนี่ยกด หนึ่ง roll ออกได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าใครดวงแย่สุดๆเลยนะ สุดแบบการันตีแบบเต็มที่เลยอ่ะก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ roll นะครับ ก็คือ เก้าสิบ roll หลุด rate แล้วก็เปิดอีก เก้าสิบ roll ถึงจะได้ตัวละครหน้าตู้นะครับ มันก็จะรวมกัน หนึ่งร้อยแปดสิบ roll พอดีนะครับ โอเค ดังนั้นผมขออนุญาตนะ ใช้ หนึ่งร้อย roll เนี่ย ในการคำนวณนะครับ ขอเท้าความเพิ่มอีกนิดนะครับ เผื่อผู้เล่นใหม่เนี่ยเข้ามาฟังจะได้เข้าใจนะครับ โดยปกติเกมนี้ผู้เล่นสายฟรีเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ ห้า ดาว limited อยู่แล้วนะ โดยไม่ต้องเติมเงินสักบาทเดียวนะครับ จากประสบการณ์ที่ผมเล่น ไอ ดี ฟรีมาประมาณ หนึ่ง ปีเนี่ยจะได้ประมาณ สองถึงสาม เดือนครั้งนะครับ หรือปีละประมาณ ห้า ตัวนะครับ ไม่นับตัวที่หลุด rate หรือพวกตู้ถาวรนะครับ แต่ใครดวงดีคุณอาจจะได้ทุกตัวครบเลยก็ได้นะครับ แต่มันยากมากๆนะนะครับอ่ะเรามาเข้าเรื่องกันสักทีนะครับ แล้วถ้าอยากได้ตัวละครมากกว่านั้นล่ะทำยังไงนะครับ การเติมเงินนะช่วยคุณได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเรียงวิธีการเติมเงินจากถูกไปแพงนะครับ อันแรกเลยก็คือพรแห่งดวงจันทร์นะครับ ซึ่งตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทแล้วนะ ผมมาเล่นใน พี ซี นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าแพลตฟอร์มอื่นเนี่ยเขาขึ้นราคามาเท่ากันหมดหรือยังนะครับ แต่เดี๋ยวคงขึ้นมาใกล้ๆเคียงกันนะครับ พรแห่งดวงจันทร์เนี่ยจะได้ Primogem อะครับ รวมกันเนี่ย สามพัน Primogem นะครับ ซึ่งจริงๆมันต้องกดรับ ต้องกด login ทุกๆวันนะครับ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยได้ สามพัน Primogem ต่อการซื้อพรแห่งดวงจันทร์ครั้งหนึ่งนะครับ โดยถ้าตีเป็น roll เนี่ยมันจะได้ สิบแปดจุดเจ็ดห้า roll ผมตีคร่าวๆว่าเป็น สิบเก้า roll นะ เพื่อจะได้คำนวณง่ายๆนะครับ ซึ่ง สิบเก้า roll เนี่ยมันจะตีมาเป็น ห้า ดาว limited ได้ ศูนย์จุดสอง ตัวนะครับ แปลว่าเราเติมเงิน ห้า เดือนเนี่ยถึงจะได้ ห้า ดาว limited หนึ่ง ตัวนะครับ ถ้าตีเป็นมูลค่าเนี่ย ห้า ดาว limited จะตกตัวละ แปดร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับ อ่า แบบที่สอง คือการเติม บี พี อัศวิน หรือ Battle Pass แบบถูกนะครับ ซึ่งตอนนี้ราคา สามร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ ซึ่งจะได้อะไรบ้างนะครับ มันจะได้เอ่อสี่เม็ดสีรุ้งนะครับ แล้วก็ร้อย เอ่อ ขอโทษครับ หกร้อยแปดสิบ Primogem นะครับ บวกของแถมอีกมากมายเนาะที่เอาไว้ตาอัพตัวละครนะครับ ซึ่งถัวเฉลี่ยออกมาเนี่ย ตัวที่เอาไปเปิดได้เนี่ย มันจะประมาณ แปดจุดสองห้า roll นะครับ หรือว่าได้ตัวละคร ห้า ดาวเนี่ยประมาณ ศูนย์จุดศูนย์แปด ตัวเท่านั้นนะครับ ซึ่งถ้าตีเป็นรายปีเนี่ย ก็คือ สิบสอง เดือนเนี่ยได้ หนึ่ง ตัวพอดีนะครับ ในการเติม บี พี อัศวินนะครับ ซึ่งถ้าตีเป็นเงินเนี่ยก็คือตกตัวละประมาณ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาทเนาะ ก็คือเติม บี พี อัศวินเนี่ย สามร้อยสี่สิบเก้า บาทคูณ สิบสอง ไปนะครับ อ่า ทีนี้แบบที่สามนะ ก็คือการเติมแพ็ค สามพันเจ็ดร้อย บาทที่มีโบนัสคูณสองอยู่นะครับ ซึ่งมันจะเติมแบบนี้ได้ครั้งเดียวเนาะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะเอาโบนัสคูณสองออกนะครับ ซึ่งถ้ามีโบนัสอยู่เนี่ย มันจะได้ Primogem ทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยหกสิบ อันนะครับ ซึ่งจะตีเป็น roll เนี่ยคือ แปดสิบเอ็ด roll นะครับ ซึ่งตีเป็นตัวละคร ห้า ดาวเนี่ยได้ ศูนย์จุดแปด ตัวนะครับ หรือว่าเทียบราคาด้วยบัญญัติไตรยางศ์เนี่ยก็คือตกตัวละ สี่พันหกร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ อ่าทีนี้การเติม แบบที่สี่นะครับก็คือแพ็ค สามพันเจ็ดร้อย แบบไม่มีคูณสองแล้วนะครับซึ่งอันนี้สายเปย์จะจบอยู่ที่แพ็คนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งจะได้อะไรบ้างนะครับแพ็คนี้ก็จะได้ โดยทั้งหมดเนี่ยคือจะได้ gem มา แปดพันแปดสิบ gem นะครับ แปดพันแปดสิบ Primogem นะครับซึ่งจะตีเป็นห้าสิบ roll นะครับซึ่งตก เอ่อได้ห้าดาวตัว limited เนี่ย ศูนย์จุดห้า ตัวนะครับ คือประมาณสองแพ็คได้ตัวหนึ่งนั่นเองนะครับซึ่ง หนึ่งตัวเนี่ยจะเท่ากับ เจ็ดพันสี่ร้อย บาทนะครับ ซึ่งค่อนข้างแพงเลยเนาะอ้าวแล้วก็จะมีน้องๆถามแล้วพี่แล้วถ้าเราไม่ได้เติมแพ็ค สามพันเจ็ดร้อย ล่ะถ้าเราเติมแพ็คอื่น ยิ่งแพ็คเล็กก็จะยิ่งแพงกว่านี้เล็กน้อยนะครับ แพ็คเนี้ยถูกสุดนะครับแต่ผมแนะนำว่าถ้าเกิดเรา จะเติมเนาะก็ไปเติมไอ้แพ็คคูณสองเนี่ยทุกแบบก่อนแล้วค่อยมา แล้วค่อยมาเติมแพ็ค สามพันเจ็ดร้อย แบบที่ ไม่คูณนะครับจะคุ้มกว่านะ พอมาถึงตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะมีคนมาถามเนาะว่าพี่ผมเติมไปร้อยบาทเนี่ยก็ได้ตัวละครห้าดาวหน้าตู้แล้วนะกดไปเพิ่มอีกโลสองโลก็ได้แล้วนะครับอ่านั้นหนึ่งเลยน้องอาจจะดวงดีนะครับสองคืออาจจะเข้าใจผิดคลาดเคลื่อนอะไรบางอย่างเนาะจริงๆแล้วที่เราเปิดโลสองโลแล้วได้เลยจากการเติมเงินเพิ่มเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าตัวตัวนั้นนะมันมีมูลค่าร้อยบาทจริงๆนะครับเพราะว่าสิ่งที่เราเสียไปอีกอันนึงอ่ะมันคือเสียการันตีไปนะครับเสียการันตีของตู้ต่อไปไปนะครับ แต่มันมีอันนึงนะที่ผมแนะนำว่าสามารถเปิดได้นะอย่างเช่น วันสุดท้ายแล้วเราใช้ Primogem ฟรีจนหมดแล้ว เรากำลังจะ อยากได้ตัวนี้มากเพราะมันเป็นตัวอวยเรานะครับ ถ้าเป็นวันสุดท้ายแล้วเนี่ย เติมเงินเข้าไปเนี่ย อาจจะมีประโยชน์นะครับก็คือเพิ่มโอกาสการลุ้นนะครับแต่ว่าราคามันโดยถัวเฉลี่ยก็เหมือนที่ผมพูดไปเนาะนะครับแต่การเติมเงินเข้าไปเพิ่มโอกาสเนี่ย มันก็ได้ลุ้นนะนะครับเผื่อได้นะครับเผื่อดวงดีนะครับ แล้วก็ที่มาคำนวณให้ดูเนี่ยนะครับไม่ได้จะว่าจะไม่เชียร์ให้เติมเงินหรือว่าเชียร์ให้เติมเงินนะครับแต่ว่าเรา ควรจะเติมอย่างมีสติกันนะครับแล้วก็จะได้เข้าใจเนาะว่าจริงๆอ่ะเราเติมไปเท่าไหร่มันได้อะไรกลับมาบ้างนะครับเผื่อเป็นประโยชน์มากขึ้นนะนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปอีกครั้งหนึ่งนะ อ่าสายฟรีหนึ่งปีเนี่ยจะได้ห้าดาว limited เนี่ยประมาณห้าถึงสิบสองตัวหรือมากกว่านั้นนะนะครับ ขึ้นอยู่กับว่ามันมีกี่ตัวที่ปล่อยออกมาเนาะแต่ละปีก็คงไม่เท่ากันนะครับขึ้นกับมิโฮโยแล้วจริงๆมันก็ขึ้นกับกิจกรรมเขาด้วยว่าเขาจะแจกเพชรแจก Primogem เนี่ยเท่าไหร่นะครับ อันนี้ไม่แน่นอนเลยแต่โดยประมาณจะประมาณห้าถึงสิบสองตัวนะครับ แล้วก็ สายพรแห่งดวงจันทร์เนี่ยหนึ่งปีถ้าเราเติมตลอดหนึ่งปีนะก็จะได้เพิ่มอีกประมาณสองถึงสามตัวนะครับ ถ้าเราเติม บี พี อัศวินทุกเดือนด้วยนะครับหนึ่งปีเราก็จะได้เพิ่มอีกประมาณหนึ่งตัวนะครับ แต่ถ้าเราเติมแพ็ค เอ่อ สามพันเจ็ดร้อย บาทที่มีคูณสองเนี่ยครั้งแรกเนี่ยเราก็จะได้เพิ่มมาหนึ่งตัวนะครับโดยประมาณนะ แล้วแต่ว่าถ้าเราเติมแพ็ค สามพันเจ็ดร้อย บาทแบบไม่มีคูณสองเนี่ย หลังจากนี้มันจะได้เพิ่มมาอีกประมาณครึ่งตัวต่อแพ็คนะครับ สรุปทั้งหมดเนี่ยที่ผมพูดเนี่ยจะเป็นห้าดาว ซี ศูนย์ นะครับ แต่ว่าถ้าเราจะเปิด ซี หนึ่ง ซี สอง การเปิด ซี หนึ่ง เนี่ยมันก็คือเปิดได้ตัว limited หน้าตู้เนี่ยสองครั้งนะครับ หรือว่าถ้าเราจะเอา ซี หก เลย มันหมายความว่าเราเปิดตัวละครห้าดาว limited หน้าตู้เนี่ยได้เจ็ดตัวนะครับ เนาะรวมตั้งแต่ ซี ศูนย์ ยันถึง ซี หก เนี่ยมันคือเจ็ดตัวนะครับ คุณก็ไปบวกลบคูณหารดูว่าจริงๆมันต้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่นะ ก็ขึ้นกับดวงคุณด้วยนะครับ โอเค ในสรุปสุดท้ายเนี่ยผมจะไม่ได้ใส่ไว้นะว่าหนึ่งปีเนี่ยคุณจะเสียเงิน ไปเท่าไหร่ในการเติมแบบไหนนะครับ อันเนี้ยคุณไปบวกลบคูณหารกับตารางแรกเอาเองก็ได้นะ สุดท้ายนี้อยากจะฝากนะว่าผมไม่ได้แนะนำเป็นพิเศษว่าให้เติมหรือไม่เติมนะ อันนี้แล้วแต่กำลังทรัพย์เลย แล้วก็แล้วแต่แรงอวยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายอยากจะฝากสั้นๆว่าเล่นเกมให้สนุกนะครับ แล้วก็ เติมเงินตามกำลังเนาะเพื่อสนับสนุนเกมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อคุณจะได้ไม่พลาดคลิปแบบนี้นะครับ หรือมีคำแนะนำติชมเพิ่มเติม หรืออยากให้ผมทำคอนเทนต์หรือคลิปแบบไหนเรื่องอะไร แจ้งมาลงมาได้ที่คอมเมนต์ด้านใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีครับ